สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวหนุ่ม channel มาแล้วครับผม สวัสดีพ่อใหญ่
สวัสดีครับ
โอ้ยพ่อใหญ่นึกเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับเนาะ ในห้อยที่ถือเทศบาลได้ที่สุดมากที่สุดในบ้านกระดอนะครับ <laughs> วอยอพี่น้องครับ วันนี้พามาเมืองง้ออีพรนะครับมาอัปเดตใหม่เนาะ มาตื่นแต่บ่าวหนุ่มแล้วแม่นี่ผู้ใดบ้างกับบ่ส้นหรอกบ่ส้นแต่บ่าวหนุ่มผู้เดียว <laughs> มันมักหยอกนะครับบ่ตื่นกล่องนะครับเนาะ อันนี้เป็นแม่ม่านนะพ่อเนาะ
4 เดือน
ผู้ลูกเพิ่น นะครับ มื้อนี้สิเปิดอยู่ทั้งหมด4ตัวนะพ่อ หนึ่งแม่หนึ่งโคมครับกับสองแม่สาว
เดี๋ยวไปหาลูกมันจะบ่ดู
พ่อจุ้งไปกันเลยพ่อ เดี๋ยวเราว่าไอ้พ่อจุ้งนะครับว่าไพ่เมืองอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ มาเมืองอีก หลายๆตัวพี่น้องครับ เมืองตัวนี้ต่อกันนะครับผม เปิดราคาหน้าข้อนะครับเนาะ ตัวนี้ท้องแรกป่ะพ่อนี่ ตัวสองท้องจะเดือนพ่อนี่ ท้อง3 เดือน ท้องพ่อได้ครับ บักอันนั้นมันมีใบอยู่นะพ่อเนาะ ตัวอะไรนะพ่อเนาะ โอ้สายลูกกระทบสายฮินดูบราซิลนะครับแต่ว่าเนื้อหนังใหญ่นะพ่อเนาะ ลำต้นใหญ่นะครับ สูงประมาณ150นะครับเนาะ พี่น้องมาเอาเด้อครับเด้อ สาวท้องสองนะครับผมท้อง3 เดือนนะพ่อเนาะ ตรวจท้องเรียบร้อยนะครับผม ใบหลอดมีนะครับแม่ครบเครื่องนะครับเนาะ แม่สายหูใหญ่แต่ว่าสายหูเนื้อหนังใหญ่อ้วนนะครับ กกหางงามหางยาวลามที่พี่น้องครับ ถ่ายประมาณร้อย ประมาณ148 150แล้วพ่อ อันนี้พ่อเปิดเท่าไหร่แม่นี่
115,000
115,000นะครับเนาะ สีแดง เม็ดข้าวเปลือกนะครับเข้มดูแต่คำว่าเข้มเปรี้ยวนะครับเนาะ
เรื่องครับผมก็มีปัญหา
เมืองไทยเมืองยังนะครับเนาะแม่นี่นะครับ
ประกันให้พร้อม
ยาอีลายา <laughs> บ่นุ่มตื่น <laughs> สีก็ถือว่าแดงอยู่พี่นะครับก็ถือว่าแดงเข้มดีอยู่นะครับเนาะ ตัวนี้มีตำหนิบ่พอนี่
บ่มีตำหนิ
ผมมีตำหนินะครับเนาะ
ตำหนิส่งคืน
ตำหนิ2คืนแล้วนะครับผม ความแดงนี่เอาไป7 เต็ม 10นะครับเนาะ ส่วนสูงประมาณ148บวกนะครับผม งัวสาวทองสองนะครับตัวทองเรียบร้อยนะครับเนาะ นะครับ110,000 บาทพ่อ
115,000
115นะพ่อเนาะ115,000นะครับ
ต่อได้
ต่อรองได้ทุกตัวไอ้พอแล้วปะ มาทีนี้มาเมืองโคไม่รู้นะครับผม โคมันนี่บรรลุมเคยไทยนะครับเนาะ ตอนนั้นก็เตะพี่น้องด่ากันไล่นะครับผม <laughs> อ้าวอีพอก็ยังมาขายอีพอแล้วปะเลี้ยงต่อไปแล้วนะครับเนาะแล้วปะ
เอาไปหลายตอนมันก็ได้ราคา
แต่ว่าก็อีพอแล้วมันพอใจได้พอเนาะ
จะพอใจ มันเลี้ยงมันด้นเนาะ
แล้วก็ที่ได้เราเลี้ยงมันด้วยแล้วพี่น้องครับ
ต้นลูกมันใหญ่เนาะซื้อมาเต็ม
แม่ลูกนะครับผมตัวแม่ท้องพอได้พอนี่
สม ซุปเปอร์เอ็กซุปเปอร์เอ็ก 4 เดือน
แม่สมเบก
4 เดือน
สี่หรือหา สี่แล้วบ่
4
สี่
เดือน
เดือนนะครับผม
4 เดือน
ลูกนี่ประมาณ7 เดือนนะพอเนาะ
อยู่มัน7 เดือนได้ใบมัน7 เดือน
ครับ ลูกนี่เป็นลูก CY
047ต่อ074 04
CY074นะครับเนาะ
074
นะครับมีใบมีหลอดครบทั้งแม่ทั้งลูกนะครับผม
ใบมีหลอด
ตัวลูกสาวนี่ก็มีใบมีหลอดนะครับผมตัวแม่นี่ก็ทองมีใบมีหลอดนะครับเนาะทองซูเปอร์เอ็ก
มีใบมีหลอด
ตัวแม่ตัวทองยังพอ
ตรวจเรียบร้อยแล้ว
4 เดือนนะพอเนาะติดปะ
ติด
โอ้สุดยอดนะครับ
รับประกันทอง1,000,000%
แม่นี่หนาๆนะครับเด้อ แม่หนาใหญ่ยักษ์นะครับผมแม่เป็น
ประมาณ
ลูกผสมบราห์มันนะครับเนาะ ถ้าแม่มีใบเดียวก็สิเป็น F1 ได้แม่มันนี่
มีร้อยกับ M1 เลยนะ
แม่ไม่ใหญ่หนานะครับโกหางใหญ่
เลิก
ในทองในลูกสองลูกสามพอ
ลูกตัวสาม
ในทองในลูกตัวสามนะครับเนาะ ตัวนี้ลูกตัวสองนะครับผมลูกสาวนะครับ ลูกสาวก็ครบเครื่องนะครับ
หาหมื่นครับผม
ความแดงนี่เอาไปจัก7 เต็ม 10เพราะว่าแดงแดงบ่จ๋าแห้งแต่ว่าความหนาเนี่ยไปเลย9 เต็ม 10
เก้าเต็ม
9 เต็ม 10กับยังบ่ทัน10 10ดีแต่ว่าให้9 เต็ม 10ลูกมันหนานะครับเนาะ
หาหมื่น
หนาใหญ่นะครับลูกเพิ่น แม่ก็แดงเข้มทีนี้แม่แดงเข้มแห้งนะครับ แม่ตัวนี้ใจลูกหนานะพ่อเนาะเอาอีพ่อตัวนี้ราคาอีพ่อห้องไว้ไม่ได้แม่นี่
195,000
195,000
ต่อรองได้
ลดได้ไรป่ะพ่อ
รถใส่นิดหน่อยบ่หลายไปไหนดอก
ลดให้เพิ่นได้ไรได้เพิ่นสิว่าเอา
หลายเติบอยู่ดอก
<laughs> เอาพี่น้องผมบอกเลยว่าถ้าพี่น้องมาเอาอยู่หน้าคอนี่ ได้บ่ฮอด190,000ดอกพี่น้องแล้วว่า
รถใส่อยู่ดอกต่อรองได้
ลดได้อยู่นะครับ
ส่งได้ส่งพร้อม
แต่ว่าผู้ได้ว่าแพงกับว่าแพงแต่ว่างวดตัวนี้มันงวดสองตัวครึ่ง นะครับสามตัวนะพ่อเนาะ
สามโต
แม่นี่เนาะครับแม่ใหญ่นักนะครับลูกสาวก็หนาดีนะครับเนาะแล้วก็ท้องซุปเองนะครับผม เออ เมียเป็นยังยักษ์ขนาดพี่น้องเอ้ย นะครับแม่มันนาให้นะครับ แล้วเปิด195นะครับเนาะ รถดาราอยู่พี่น้องครับรถดาราอยู่นะครับเนาะ แล้วก็ห้องไว้ให้พี่น้องด่าซื่อๆแหละครับพี่พอเราเนี่ยเราบ่ได้ค่อยได้ห้องเราบ่ได้ขายถึงมันนั่นหรอก นะครับเนาะ
ไปต่อละ
ห้องเพื่อต่อนะพอเนาะ เออ มาที่นี่มาต่อกันที่แม่สาวนะครับผม ตัวนี้สมยังพอนี่
ผมแต่พันสองรอบ
สมพอไหน
ผมปากกา กะเล็ด เค68
68ไปหลอดกับมีนะพอเนาะ ไปหลอดมีนะครับเป็นงัวสายลูกกระทบนะครับผม งัวแม่สาวทองแหลงนะพอเนาะ ผสมพันธุ์สองรอบบ่ นะครับผสมพันธุ์สองรอบนะครับผม โอ้งัวเรามีต้นหนาพี่น้องเลยนะครับ
เลยมันยกเดือนอะไร
ต้นนี้ถ่ายประมาณ140นะครับผมได้อยู่นะครับเนาะ ขึ้นไม่ได้เอ้ย โยโย่ เอาคอขึ้นพี่น้องมึงเนี่ย <laughs> คุณน้องพอเนาะโอ้มันเหยียบเสียกมันเหยียบเสียก
คุณแห้ง ไร
เฮ้ย ไอพี่น้องมึงเร็วๆอีหลาเอ้ย มึง มันเหยียบเสือก ขุนเกิน
นี่
<laughs> ขุนแห้ง
คุณแห้งได้ไหม
ขุนแบบยืดขึ้นหินนี่พี่น้องครับ
นี่
มันยืดรับบ่เนี่ยฮะ
แต่เหยียบเสือกมันไปว่าเป็นอีกงวดแม่นเบิ้ง
ว่าแม่นยื่นว่าแม่นยื่นรับเออ อันไหนพี่น้องมึงเนี่ย
อ้าว
โอ้มันก็ลำตัวดีแล้วเนาะพ่อเนาะ ถ่ายประมาณ140นี่แหละพ่อเอาจะมีละถ่ายสูงแห้งไม่ได้ดอกแต่ว่ากะงูสมส่วน แต่ว่าโกหางใหญ่แห้งพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ โกหางใหญ่ความแดงนี่เอาให้8เต็ม10นะครับเนาะ สายลูกกระทบนะครับผมเขากับบ่ย่างให้นะครับผม เนื้อหนังกำลังมานะครับเนาะ ท้องแรกนะครับเพิ่งผสมไปได้2รอบนะพ่อเนาะบ่ทันตัวนะครับผม
สองรอบมันตรวจสอบ
ผสมเจ้ากาเลตนะครับ K68 นะครับ เอามันแม่นี่พ่อเปิดเท่าไหร่นี่
แขนมือ
80,000ถ้วน
ตรวจต่อรองได้
ต่อรองได้นะครับ80,000นะครับต่อรองได้ สาวท้องแรกนะครับผ่าน2รอบนะครับผม เอาพี่น้องครับ บ่เป็นยังดอกพี่น้องมันเห็นแล้วแหละมันกินหญ้าอยู่ <laughs> อย่าไปกวนมัน <laughs> ทั้งสีโต้นี่มีตำนี้จะโต้พ่อ นุ่มสีเต่าทั้งสีนะพ่อเนาะ นะครับทั้งสีแม่นี่นุ่มสีเต่าเสมอนะครับผม บ่มีต้นหมดตำนี้นะครับผมอ้าวพี่น้องมากกับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ สิขึ้นเบอร์ที่พอให้เนาะต้นคลิปนะครับผม หรือว่าอยากมามึงงัวอยู่คอกอยู่ฟาร์มนะครับผมมาได้ที่พิกัดบ้านขอดอนะครับ บ้านขอดอตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะ บอกว่ามาถามหาพญานิกก็สันนะครับเนาะ โอ้ดังแห้งดังกว่าบักอะโลอีก <laughs> เอาไปพี่น้องครับมึงเอานะครับผม ครับโอเคครับพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ